โอ้เดี๋ยวนะ <chuckles> มีออกมาดูดิ
อืม
คือเราต้องวนขึ้นไปใช่ไหมแบบเป็นวงกลมปะ
มันจะขึ้นยังไง โอ้ตายตายตาย
แล้ว แล้วไอ้ตรงนั้นทางขาดด้วยนะมันมีอะไรช่วยเราได้ไหมเนี่ย
น่าจะมีแบบอันนี้ปะ ปุ่มอะไรเงี้ยให้กดไหม
ก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรเรา checkpoint ตรงนี้แล้วเราลองไปดูกันเลยไหม
ได้ไปดูสักทีหนึ่ง
อึ๊บ พร้อมมิ
ทีนี้เออ
จะนั่งไปกับเขาไหมถึงจะเดินขึ้นไป
ไม่ขึ้นทางนี้ใช่ปะ
ก็น่าจะเป็นทางนั้นแหละนะ ไม่น่ามีทางอื่นแล้ว
ดีขึ้นมาดีๆนะ
แน่นอนเขาไปดีๆแหละแต่รถมันไม่ค่อยจะไปดีๆกับเขาเท่าไร
ขึ้นมาขึ้นมา โค้งมาโค้งมา
ยังไงต่อเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
นั่นน่ะสิเออ แค่นี้ก็เอาเหรอ <chuckles> ชนแค่นี้ก็เอาเหรอ อึ๊บ อีกอันหนึ่งอะมี
เอามาค่ะ
โยนขึ้นมาเลยเดี๋ยวเขารอรับ
นี่ไงมาละ
แล้วที่เหลือเขาขึ้นไปเอามา
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขับไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแปะทีละอันก็ได้
เอาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่เราค่อยๆเล่นไปชิวๆชิวๆไปได้ไหม
ลองดูสิ
พอดีไหมล่ะฝั่งนั้นอะ
คิดว่าไหว
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาวางไป
โอเคเอ้ย <laughs>
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเติมลมเติมลม
อันนี้โอเคไหม
โอเคมา
ไป
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
ตามมาตามมา
ไปกำลังไป
นี่มีไม้ให้ด้วยตามขึ้นมาดีๆนะ
โอ้อันนี้แคบจังอะ
อันนี้แคบนะใช่ใช่ใช่
มีรอเขาตกไปเนี่ยมีวางให้เขาได้ไหมมันวางได้เปล่า
อ่าเอา เดี๋ยว
หรือว่าเขาจะ
รอรอรอแป๊บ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 ใจเย็นเย็นเดี๋ยวบีบให้
ถูขวาไปได้ แล้วก็ไม่ใช้แผ่นนั้นใช้ไม่ได้เหรอ
มันเดี๋ยวเผื่อมันต้องมีใช้อีกอะมีไม่มั่นใจอันในอันเดียวขอขับกันยังไง
โอเคๆๆ โอเคเขาเอาลงมาได้ด้วยมีสู้ๆนะ
ได้มีจัดให้
เขากินกาแฟรอแล้วกัน
ได้เลย
อืม มีซุปไก่สกัดให้กินไหมวะ นี่ไง อ่า ขึ้นแบบนี้
เยี่ยม มาได้ไหม
นี้น่าจะพอได้ใช่ไหม
มาได้ไหม นี่ไม่ได้ไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้แป๊บนึงอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
ต้องลองดูนะ
นี่ขอบคุณอุ้ยขอบคุณหลาบจากปีปีด้วยค่ะ มาค่ะปีปีมา
ปิดไปอยู่นี่
<laughs>
อ้า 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 ทำไมมันเป็น ทำไม
ปีมาปี
เอ้ยแต่ก็มาได้ว่ะ
อันนี้ได้ไหมอ่ะอันนี้เอ้ยมามามา
ได้อยู่มีไปเลยมีไปเลย
ให้มา มามามา อุ้ย
นี่หวาดเสียวกันหน่อยหวาดเสียวกันหน่อย
หวาดเสียวสุดๆอันนี้ตรงขึ้นมา
ขึ้นไป
อันนี้ต้อง อันนี้โค้งโค้งมานี่
ต้องไปทางไหนได้ <chuckles>
โค้งมา
โค้งโค้งเหรอฮะ
โค้งมาโค้งมา
ไม่คิดว่าเขาทำได้อ๋อมีทางนี่หว่า
ได้ดีได้ มันทำมันใหญ่มาก
แป๊บนึงนะตก
ระวังนะโค้งมาเรื่อยๆ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรลูก ค่อยๆมาค่อยๆหมุนมา หมุนมาได้หมุนมาได้หมุนมาได้
มิเขาเห็น
เห็นอะไร
หมวกสีน้ำเงิน
พี่ก็เห็นเหมือนกันจำไหม
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
โอเคหมุนมาหมุนมาหมุนมาทางนี้ โอเคโค้งโค้งหมุนมาเรื่อยๆโค้งหมุนมาเรื่อยๆโอ๊ยหลุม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 
ไปเลย
นี่เป็นตรงกลางมันเป็นหลุมนะ
โอ้โอเคได้อยู่ได้อยู่อันนี้
ต้องเหยียบสองฝั่งโอเค ก็มาทางนี้ต่อ ก็มาทางนี้ต่อ นี่มีที่ซ่อมท้ายรถแล้วปิ๊ ใต้รถใต้รถ
เย้ เขาพยายาม เขายื้อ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 
มา
ฮะโอ้ เย่อันนี้ผ่านใช่ไหม
ลง มาจากตรงนี้แล้วก็ดึงเกียร์ไอ้นี่ไว้เกียร์พีเบรกมือไว้แล้วเดี๋ยวซ่อมมีซ่อมให้ไหม
โอเค <exhales> ขี่ใต้ท้องรถเลยเนี่ยแบบเล็งเข้าไปใต้ท้องรถเลย ได้ป่ะ
มันลดไหมอ่ะ
เนี่ยมีเข้ามาอย่างนี้เลยแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยจุ่มเข้าไปเลย เออน่ะ <coughs>
น่ากลัวมากเลย
ไม่ก็จะขึ้นได้แล้วมิ
จริง
แล้วไม่เคยทำทางงี้วะ
จริง
ต้องไปยังไงเนี่ย
นะคะ
เดี๋ยวดูทางนี้โอ้โหต้องลงมาวิ่งบนนี้เลยนะเนี่ยยาวไปนู่น
โอ้โห
ไปนั่นกล่องอะไรอ่ะเนี่ยไปดูหน่อยสิ
เก็บของก่อนไป
อ๋อไม่ใช่ดีกว่าน้ำมันยางรถยนต์
พี่ต้องมาทางนี้ตึ๊ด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  นี่ไงพี่เอาหมวกเป้าเนี่ยหมวกเนี้ยถึงแล้วนี่นี่หมวก
ไม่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 เขาไม่อยากได้มันเขาอยากผ่าน <laughs>
นี่เอาเอง
เขาก็แค่พูดเป็นมุกไปงั้นแหละเบ๊
ใหญ่
จริงค่ะ นี่ก็ขึ้นไปบนนี้สินะ ปึ๊บป้าปึ๊บป้าแล้วก็ไปโหแม่งโค้งหักศอกข้างบนอย่างเงี้ย
ขึ้นได้ไหม
เออพยายามอยู่อะ
มาค่ะมา
มันมองไม่เห็นทางมันมองไม่เห็นทาง
เฮ้ยเฮ้ย
รถติด
มันติดมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้มันเป็นไม้ใหญ่พี่ต้องลงตรงนี้เลย หรือเปล่าอ๋อติดล้อเหรออุ้ยล้อฟรี
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมีนั่นตุดเดี๋ยวมีนั่นตุดเดี๋ยวมีนั่นตุดระวัง
แย่แล้ว โอเค
ดีนะ
ไปให้หน่อย ได้เลย โอ้โอเค โอ้โหแล้วทางแบบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไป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 
หลังนี้นะเป็นนางแป๊บนึง
โอเคไม่เป็นไรค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ฮะฮะอย่าเหิน อย่าเหิน
โคตรเก่ง พี่โคตรเก่ง
อือ ไม่นะเม มีตายหรือเปล่า ไม่เราจะไปชูมีข้างหน้าเอง
มีไปถึงนะ
โอเคไหม ได้เลยมิเราจะทำให้ได้
เออพี่ขอโทษพี่ตกมาตาย
มีไปดูเขา
ได้เลย พี่ไปได้นะคะ
ได้เลยมิ ไอ้มันทำทางว่ะ
โอ้มีไม่กล้าขับหรอกมันสูงเกินไปว่ะมีบาดเสียว พี่ต้องโค้งไปตรงนู้นอีกอะนะ อุ้ย
จริง
ยอดว่ะอุ้ยน่าจะตกน่าจะตก กลัวกลัวความสูง
เอาอย่าติดเด้ ไอ้กูเดินหน้าแม่งเลยอย่างเงี้ยแหละ
เดินได้อยู่เดินได้อยู่มันเป็นเหวนี่เออมันเป็นก้อนหินผาโอเค
เป็นเหว
มันเป็นผา แต่หลัง มาเลยค่ะเต็มที่มีสู้
<laughs> ไม่
ทำได้ทำได้ทำได้เออไปเนี่ยตั้งลำเรียบร้อย
ไม่ ไปให้ได้ ไปให้ได้อะอะไรวะเนี่ย
ได้ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่หลังนิดนึง แต่หลังได้แต่หลังได้
โอเคโอเค เอ้ยอะไรอ๋ออ๋อมีเสา โอ้โหนี่คือติดเสาอยู่เหรอเนี่ย
อ๋อที่ติดคือติดเสา อ่า เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ กูจะขึ้นแล้วเอาข้างหน้ามีอะไรแบบนี้เห็นไหม
อู้ ไม่มีอะไรค่ะไปได้เลย
ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ อุ้ยมันแบ่งสองข้างนะระวังเราต้องชิดซ้ายขวาดีๆ โอเค โอ้ย
อ้าวแล้วข้างหน้านี้อะไรอีกอะ
ข้างหน้าปีต้องเออเออ โอ้ยต้องใช้ไม้หรือเปล่าวะหน้าปี
ไม่เลย
<laughs> พี่ต้องใจไหมหรือเปล่า
ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ อาจจะต้องใช้ไม้ไม้ Where is the ไม้ <chuckles>
ถ้าไอ้ตรงไอ้นี่ไงตรงที่เราเติมน้ำมันเมื่อกี้น่าจะมีนะ อาจจะไกลหน่อยแต่ก็น่าจะปลอดภัยอยู่เราเดินดีนะพี่ก็เดินแล้วพี่ก็ตกเลยอ่ะ เนี่ยนั่นไงไม้ข้างล่างเลยเจอเลยน่ะพี่เห็นปะตรงหมวกอ่ะ
เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เดินไปลงไปอีกลงไปอีกเดินลงไปอีก
อ๋อนี่ใช่ไม้เปล่าวะหยิบได้เปล่าเนี่ยแผ่นเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้
อีกไปอีกลงไปอีกลงลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกลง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 
ต้องไปไหนต้องไปอีกเหรอ โอ
เมื่อกี้ปีมาทางนี้เหรอปีไม่ได้มาทางนี้นี่
้ ต้องมาทางนี้แหละเขาโค้งขึ้นไป
อ๋อนั่นไงนะเออน่ะสองแผ่นน่ะไป มองนะพี่ต้องรู้เลยแหละรู้แถวๆนี้แหละต้องรู้เด้อ
<chuckles>
พี่อย่าไปดูเต้า
<laughs> เขาจะดูมูวี่ <chuckles>
พี่เห็นแล้วพี่โดนจมดินตายไปแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยระวังนะเออน่ากลัว
ต้องทำได้ดิวะ
ทำได้ทำได้ปีเรามาขนาดนี้แล้ว
จริง ก็อีกอันหนึ่งอะนะ
ใช่ มีบ้านดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะผ่านยังไงล่ะใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ใช่
ใช่นะใช่นะ
เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้
จริง อืมจะถ่ายเลย
<chuckles>
ดองกีดองกี
โอ้รอดแบบวะเนี่ย มันดูไม่ค่อยไหวเลยโอ้ไม่
ปีพุ่งไปแล้วแบบให้หน้าไปอยู่ตรงนั้นให้ได้อะแบบ แล้วปีจะขึ้นตรงนั้นยังไงวะ ปี
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย
พี่ดูทางก่อนใช่ใช่ใช่อ๋อพี่ก็ต้องชิดทางนี้มาเนินตึ๊กตึ๊กตึ๊กขึ้นมาใช่ใช่
เขาต้องขึ้นเนินขึ้นมา
อุ้ยแล้วก็ผ่านแล้วป่ะเนี่ยหรือยังไง
แล้วก็ แล้วก็ไปไหนเนี่ย <chuckles>
แล้วก็ลงไปตรง
ปั๊มอยู่ไหน <chuckles>
พิเศษอะไรอะสแคปหรอข้างหน้าปีอะ
ลูก หินเนี่ยนั่นน่ะหิน
ฮะ รอ
ได้ มีมาได้ไหม
เชื่อไปลุย
เชื่อมั่น
เชื่อมันในตัวปี
เชื่อมั่น
เชื่อมัน
แม่งเอ้ยที่ปักหมุดแม่งไปไหนหมดวะ <laughs>
มันมีตามพื้นเต็มเลยนะ
ไม่ได้เก็บมาสิ มึงเหนี่ยวรั้งกับอะไรได้บ้างเนี่ย
ปีนี้ ปีนี้ไม่น่าตกลงไปตุยเลยขอโทษนะคะ น่าจะกลับไม้ได้ไหมพี่ว่า
ถึงแล้วเหรอ
<coughs>
โอ้มันกระหินก็ไม่ได้ด้วย
ต้องกับท่อนไม้อะกิ่งไม้หรือเออเนี่ยได้
อ๋อ เฮ้ยเออว่ะ อย่างน้อยก็มีตัวช่วยวะ
ใช่ ไม่ให้มันตกใช่ไหม
แต่ว่าไม่มีคนดึง สิถ้าตกก็ยังพอดึงขึ้นมาได้
เออ
เอาวะเป็นไงเป็นกัน ทำไมมันดูง่ายอย่างแบบนี้เรากลัวอะไรอยู่เหรอ
เห็นว่าเออมีกลัว
<chuckles> เขาก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปก็ขึ้นเลย easy นะพี่เก่งออก
โอเค
ไอตัวนี้คำรามอีกนานไหมเนี่ยคำรามอีกนานไหมเนี่ย หนู
ขึ้นไปสิ
ลูกใครไปไหนลูก ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะ
ขึ้นไปเร็ว
ใช่ใช่ปิดไปทางนั้นหน่อย
แป๊บหนึ่งนะ
เออเออกระโดดแสลงค่ะ <laughs> กลัวจะหงายหลัง
<chuckles> มันบินไปอะสิ เอาล้อนี่มันไม่เหยียบพื้นเหรอเขาต้อง ยังพอถอยได้อยู่
ระวังตกนะกลัวจัง
ฮึบ เขาก็กลัวเหมือนกัน เนี่ยขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ย
อ้าว
เก่งเลย
ฮึบเราต้องถอยอีก ต้องไปขึ้นทางนู้น
กี้ปักกี้
ไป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 
โยน ไปทางนี้ใช่ไหม
ชิบ ชิบเป๋งรถติด
ต้องดึงเหรอ พี่นูนพอแล้ว
ดึงเหรอเดี๋ยวเขาลองหาทางสิ ว่าดึงกับอะไรได้บ้าง อืม ไม่มีเลยอะ
พอแล้วลูก
อืม ต้องมันต้องมีทางสิ มันต้องมีอะไรที่เขาทำได้อย่างเช่น เออนี่ไงมิ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งดัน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  พี่โรสพอแล้วลูกเอ้ย ได้ไหม
ปกตินี่มันควบคุมล้อไหนอะ
หมายถึง ขับขี่กี่ล้ออย่างเงี้ยเหรอ
โอเคมัน โอเคมันขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง
เอ้ยอะไรวะเนี่ยเก่งจัง
เพราะว่าล้อหน้ามันลงพื้นแล้วแต่ล้อหลังฟรีอยู่
นี่เป็นไปอยู่นะขยับนิดนึง
จริง เดี๋ยวนะทำไงดี ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ไม่ห่างพอแล้วลูก เฮ้ยค่อยๆไปค่อยๆไป
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ ดันรถดันรถ ถึงพื้นยังเนี่ย อึ๊บโอเค
ระบบแมนนวล
จริง ข้างหน้านี้ก็สไลด์ลงอย่างเบา
ลุย เฮ้ยสุดยอด
ๆ เฮ้อ เจมี่ ได้มาชุบแบบนี้เดี๋ยวนี้แหละ
เย
ไม่ว่าจะไปที่ไหน
้
เย้
เอมี่เก่งมาก
เก่งมาก
แต่มันทำไมมืดอ่ะ
ลงทางนี้เหมือนเดิมแล้วขึ้นเนินไปโอเค เฮ้ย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 ดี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 นะ
พี่ทำได้พี่ทำได้
โอเค ทำได้ทำได้ เย้ ต้องรอดใช่ไหม เฮ้ยถนนโอเคมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านแดงๆ
ก็นี่ไงที่มีบอกมีบ้าน
บ้านแดงๆ โอ้ยมูมีเข้ามาถึงแล้
เย้
ว มูมีมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอมี่อยากเกิดแล้วเอมี่อยากเกิดแล้ว
ชุบชีวิตอ้าวกดอะไรวะเอากด E โอ้ยมีมาแล้
เย้มีมาแล้ วพี่รถไหลพี่รถไหลพี่รถไหลพี่
ว ไอ้รถไหลเหรออ๋อคดีว่าผมมีโดนไหลดีโดนไหลก็แบบเอ๊ะอะไรวะ
พี่รถไหลโอเค
ลืมใส่เบรกมือ อึ๊บโอเคดึงเบรกมือละ
มีต้นอีงูฉก
แล้วเอาค้อนไปทุบมัน เอออ้อ
พี่จะตายนะ
เป็นไงหลบได้หลบได้ หลบได้หลบได้หลบได้
เก่งมาก
นี่คือสภาพรถที่ดีที่สุดของเราเหรอเนี่ย
ดูคลิปกันจบแล้วเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ampmypluto ด้วยนะคะ และคลิปอื่นๆ เพื่อนๆ สามารถดูได้ใน Channel เลยจ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ